มารู้ตัวที่ว่าเป็นตอนนั้นรู้สึกว่าเราท้องผูกถ่ายยากมันจะเจ็บมากๆเลยเวลาที่เราถ่ายพอถ่ายเสร็จมันก็จะเริ่มมีติ่งออกมาแล้วมันก็เริ่มมีอาการคันร่วมด้วยหน่วงที่หนักขึ้นมันก็จะมีหยดเลือดเฮ้ยเป็นกังวลแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าทำไมเลือดเราถึงออกก็เลยไปลองปรึกษาคุณหมอดูก็มีการแนะนำให้ว่าจะผ่าก็ได้นะหรือไม่ผ่าก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วมันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ตอนนั้นนะคือเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวละเพราะว่าติ่งมันเริ่มออกมานานขึ้นใช้ชีวิตลำบากเราก็เลยตัดสินใจที่จะผ่าค่ะ มันก็เริ่มดีขึ้นแต่มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันมีติ่งงอกออกมาแล้วมันไม่หดกลับไปละต้องเอานิ้วดัน ก็เลยลองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการรักษาริดสีดวงก็ไปเจอตัว RID X ซึ่งทานง่ายทำให้การรักษาที่คิดว่ามันจะต้องแบบเจ็บปวดตรงเนี้ยช่วยได้เยอะเลยไม่ต้องเจออาการพวกนี้ ก็หลังจากที่ทานมาสักพักนะคะติ่งตัวเนื้อตัวนั้นมันก็เริ่มเล็กลงไม่ปวดหน่วงร่วมแล้วก็ไม่มีคันยุบยิบก็ทำให้การขับถ่ายเราดีขึ้นไม่ต้องเบ่งนานแล้วก็ไม่รู้สึกว่าท้องผูกเหมือนเดิมแล้วรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ RID X ช่วยให้การใช้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ต้องมารู้สึกกังวลหรือว่าเจ็บทรมานอะไรเกี่ยวกับการขับถ่ายแบบนี้อีกค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะที่มีคนแนะนำมา